สวัสดีครับ ผมโดชนะศักดิ์ครับ ซื้อบ้านโครงการพฤกษา สิบสอง กับคุณพลอยณภัทรครับผม รู้สึกดีใจมากครับ ต้องขอบคุณคุณพลอยณภัทรมากครับผมที่อุตส่าห์ดันเคสให้ผมจนผ่านครับผมรู้เรื่องไปได้ด้วยดีครับ อ่าดูแลดีครับผมตลอดอ่าสัญญาการกู้ครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นครับผมในส่วนของอ่าตัวบ้านดีครับอยู่ฟรีสามเดือนครับผม อ่าดีตรงที่ว่าเขาเลือกใช้วัสดุค่อนข้างโอเคครับแล้วก็ภาพรวมในการรีโนเวทใหม่ตัวนี้ก็โอเคมากครับผมค่อนข้างถูกใจมากครับ อยากฝากอ่าโครงการของคุณณภัทรไว้ครับผมเพราะว่าโครงการของคุณณภัทรค่อนข้างดีครับผมแล้วก็ดูแลทุกเคสครับผมดูแลอ่าเหมือนญาติครับผมพี่น้องครับ อยากซื้อบ้านให้นึกถึง Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษครับครับผม